วัสดีทุกคนด้วยวันนี้อยู่กับช่างกันหล่ม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft เหมือนเดิม แต่วันนี้ผมก็จะไม่ไม่เล่นโหมดเดิมอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะไปเล่นโหมดที่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะเออ ก็นี่โรงพยาบาล เอ้ยโรงพยาบาลมันต้องมีคนเกิดด้วยดิ ใช่ฉะนั้นเราต้องสร้างเอ่ออันนี้ ที่เกิดของหมู่บ้าน นี่ นี่ ต่อไปก็หมู่บ้าน นี่ นี่ เฮ้ยมีคนออกไปแล้ว มันออกเร็วไปหรือเปล่าวะ นี่ได้ชุดขอน นี่มันเป็นเทนเลยแต่ไม่ใช่ นักล่าสุน แต่มัน โอ้โห ชุด ชุดมันก็เหมือนกันไปแล้ว เอาล่ะ ต่อไปแล้วก็นอนเหมือนเดิมสิบปีผ่านไป เออเอาเฮ้ย เอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาสร้างโกเลมให้ดู อ่ะ ผมก็จะมาสร้างโกเลมเอาเหล็ก เหล็กก็จะอยู่ที่สมุดเลย เห็นไหมท่านผู้ชม แล้วก็จะเอาเป็นฟักทองจำทุกทุกคนจำไว้นะ วางอย่างนี้ แล้วก็วางอย่างนี้ อย่างนี้ อะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชม เอาละต่อไปแล้วก็ เอ้ยผิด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  เราก็ต้องวางฟักทองนี่มีตาแดง เดี๋ยวมันโคตรอึดเลยอะมาสู้ซอมบี้ได้ด้วยอะเดี๋ยวผมจะให้มันสู้กับไอ้ตัวนี้ ไอ้เจ้าหมู ผมไม่ ผมไม่รู้มัน เออผมก็ไม่รู้ว่ามันฆ่า มันฆ่าแมวหรือเปล่า นี่มันไงแมว มันฆ่าแมว อ่ะ วันนี้ วันนี้ผมก็จะมา มาทำโกเลมแล้วใช่ไหม ต่อไปผมก็จะมาสร้างคุก เออ เราต้องทำคุกเวลาใครทำอะไรผิด คุกใต้ดินไงล่ะ เอ้า ค้างปะโทอ๋อ ดูไม่เข้าใจสำหรับขอตัวลาไปก่อน เออคลิปหน้าน่าจะทำ เออกรงขัง สวัสดีครับผม